Engine หนึ่งร้อยสิบห้า ม้า สอง เชือก พร้อมไฟหลอนสิ่งมีชีวิตใต้น้ำคาดว่าจากรุ่นพี่แจ้งน่าจะประมาณเดือนหน้าได้แตะน้ำเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวพาโต๊ะใบมาอ่านดูอาสักนิดนะครับ พร้อมไปฉีกทะเลเร็วๆนี้นะครับลำนี้บอกเลยว่าตกปลาจะจ๋าแน่นอน เดี๋ยวเรดาร์เก็บอีกบางอย่างเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ เรื่องของเรดาร์นะครับ เรดาร์มันมีมากกว่าเรื่องของ การจับพายุนะครับ เพราะว่าหมายลับก็จะแตกกับเรดาร์นะครับ อย่าลืมนะครับ บังวุดภูเก็ตใช้บัญชีเดียวคือบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สราวุธยุกุลธรเท่านั้น บังวุดภูเก็ตนะครับเฟซจริงมีเครื่องหมายติ๊กถูก ถึงแม้ท่านจะไปคุยในช่องแชทก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกระวังกันด้วยนะครับ เงินของท่านในกระเป๋าต้องระวังอย่าให้โจรรับประทานฟรีๆนัดนะครับ กับเจ้าของสโลแกนทำได้ทุกอย่างยกเว้นข้อสอบ ก็คือทางพี่ชายเขาก็รับข้อมูลจากบางและติดตั้งเองเขาเป็นทางไฟเองเลยด้วยเนาะทีนี้ก็จะเป็น จี พี เอส Map สิบ นิ้ว แล้วก็เป็น จี พี เอส เก้า นิ้วนะครับลำนี้เน้นหนักเรื่องของตกปลา เพราะพี่ชายเขาตกปลานะอยากพักผ่อนตกปลาเป็นหลักเป็นเกมตกปลาแล้วชอบตกปลาเก๋าบางก็จะเลือกสิ่งที่บางเห็นแล้วว่าใช้แล้วว่าลองแล้วว่าทดสอบมาแล้วว่ามันมันเก่งกับงานปลาเก๋านะครับ และที่สำคัญ ลงลงหมายนิดหน่อยครับ ลงหมายนิดหน่อย เอ๊หมายนี้คล้ายๆกับของนาเป้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่คล้ายๆครับหมายนาเป้ทั้งพวงเลยครับ จากเรืออาชีพเลยครับผมตอนนี้จะมาทำเป็น จี พี เอส นะครับ แล้วตอนนี้จะเป็น ซาวเดอร์ กำลัง หนึ่งพัน วัตต์ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเรดาร์ของพี่ชายเขานะอ่าเรดาร์นะครับเป็นลักษณะทำเป็นน็อตเพื่อจะปรับเชิดขึ้นอยู่เดี๋ยวต้องให้เรือลงน้ำอีกทีนึงนะครับ GARMIN เทคโนโลยีเรดาร์ดีอย่างไรเรดาร์ดีต่อเรือ เพราะมันไปสุดสายตา อ่าสุดสายตานะครับ ได้มากกว่าดวงตาของเรา ถึงแม้มืดใส่แว่นดำแต่เรดาร์ก็ยังชัดแจ๋วกับเรดาร์ ทดสอบเรดาร์เออทดสอบเรดาร์อุ้ยตายหมายเยอะเกะจะยังเลยหมายของนาเป้นะครับหมายนาเป้ส่งสัญญาณก็จะมีขดยากันยุงมาโชว์กด select หนึ่งครั้ง มันก็จะบอกว่ากำลังเริ่มอุ่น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 เมื่อ overlay เข้าไปนะครับตอนนี้เรืออยู่บนเขานะครับทางซ้ายมือจะเป็นเขาสัญญาณมันจะถีบลงไปไม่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 ผ่าน แต่ทางขวามันสามารถถีบลงไปทะเลข้อดีของการ overlay ก็คือ เราก็สามารถรู้ได้ว่าเอ๊ะหมายที่เราจะไปนี้มีใครอยู่มีใครอยู่ไหมเพื่อไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไม่สิ้นเปลืองเวลาเอาลองสักหมายอย่าจำเลขนะครับ ปลาไม่ค่อยกินนะครับหมายนี้ หมายแล้วนี่ครับพอเราเปิดอย่างนี้ปั๊บอ่าตอนนี้ผมเรียกเรดาร์ในระยะนะครับตอนนี้ครับตำแหน่งห่างจากกาบาทที่สิบห้ากิโลเมตรหมายนี้ไม่มีเรือหรือวัตถุใดๆอยู่อ่ามันคุ้มวิ่งไหมครับระยะทางสิบห้ากิโล นะครับสิบห้ากิโลก็ถือว่าไกลไหมก็ไม่ได้ไกลมากกว่าทะเลแต่เรารู้แน่ชัดว่าที่หมายตรงนี้ไม่มีวัตถุหรือเรืออื่นอยู่เลยนี่คือข้อดีของเรดาร์นะครับสำหรับเรือนักตกปลา ส่วนท่านที่ไม่ใช่สายตกปลาท่านวิ่งเรือกลางคืนนะครับขับเรือ มองทางไม่เห็นนะครับเรดาร์เจอพายุเอ๊ะมืดมืดถอดแว่นดูลืมไปเมื่อกี้ใส่แว่นอยู่เอ๊ะมืด มองไม่เห็นแต่เรดาร์สามารถประมวลผลให้ท่านเห็นเด่นชัดให้ท่านรู้ได้เลยว่า ในก้อนพายุนี้นะครับมีความหนาเท่าไหร่เราสมควรที่จะวิ่งต่อไปไหมเราสมควรที่จะบุกต่อไปไหมมันสามารถตอบท่านได้เพราะนี่คือเทคโนโลยีจาก GARMIN นะครับเพราะทุกคนก็จะมี ผู้คนอยู่ด้านหลังกันทุกท่านแสดงว่าชีวิตเราก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของการเสี่ยงแบบไม่ปลอดภัยเรดาร์ตอบโจทย์ได้เยอะเยอะมากบังบอกเลยว่าเยอะมากบังมีติดตลอดนะครับหรือรุ่นพี่ในทางบังก็จะแนะนำตัวของเรดาร์นะครับ หากท่านได้ลองลิมลิ้มชิมฝีมือกับพี่ชายท่านนี้เขาเป็นพ่อครัวชอบทำข้าวเองด้วยนะแต่เชื่อหรือไม่กับความที่เขาทำอาหารรสชาติเด่นเขาก็เป็นช่างประมาณนี้ลุยเองทุกอย่างนะครับทำเองทุกอย่างเพราะนี่คือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งอย่างเช่นรุ่นพี่บางหลายหลายท่านเพราะเรือเราเองสมมุติเราทำเองได้สมมุตินะครับทำเองได้บางท่านไม่ทำเองได้เราก็จ้างอย่าไปซีเรียสในกรณีเราทำเองได้เกิดปัญหาระหว่างทางเอ๊ะสายไฟนี้ทำไมไฟไม่มาจุดนี้ทำไมเสียเพราะเรือเรามีการกระแทกคลื่นตลอดเวลามันอาจจะมีหลวมคลายได้ เราก็สามารถรู้ได้ในเวลาอันสั้นกว่าเพราะเราดีไซน์กับมันเองลำนี้วางยามาฮ่าหนึ่งร้อยสิบห้าคู่นะครับเน้นความ safe ประหยัดนะครับเพราะว่าพี่ชายเขาเน้นออกเยอะเอาให้ดูเครื่องมือ <laughs> อ๋อที่ที่วิ่งมาจะโชว์ของครับจะโชว์ของอ่าสังเกตอันนี้ไม่ใช่ครีมธรรมดานะครับนี่คือย้ำหางปลานะครับมีทุกเบอร์นะครับการไฟฟ้าก็เหนื่อยนะครับกับคนนี้อ่ะผมผมว่ารุ่นพี่ก็วิ่งมาทำไมอ๋อจะโชว์ของ